สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรกัน เข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเลือกวัตถุดิบกันเลย อย่างแรกเราเลือกชีส ต่อไปนะเราเลือกไข่ อุ้ยมีเมนูให้เราทำด้วยล่ะ
I wonder what it will make.
เราจะได้ทำเมนูอะไรนะ ขั้นตอนแรกเราไปขูดก็คือเอาชีสมานะทั้งก้อนเลย เราก็ทำการขูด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 ชีสเป็นเส้นๆนะเพื่อนๆ ขูดขูดขูดไปให้ได้ปริมาณตามที่เราต้องการ ใกล้แล้ว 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 เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปนะเราก็ทำการตอกไข่ เราเอาไข่มานะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการตอกเลยโบ๊ะ โบ๊ะ นี่สวยด้วย โชะโชะโบ๊ะ นี่สวยอีกแล้ว โชะโชะ โบ๊ะ นี่ไข่ไม่แตกเลย เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปนะผสมให้เข้ากันก็คือเอาไข่เมื่อกี้นะ แล้วก็ใส่นมลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ตามด้วยชีสที่เราฝนเมื่อกี้นะ ที่เขาขูดเมื่อกี้นะเพื่อนๆ เอาผสมกันแล้วก็ทำการคนให้เข้ากันเลย เราคน เร็วๆมากไม่ได้นะ เคยคนเร็วๆแล้วไม่พักเนี่ยชามมีสั่นนะสั่นแล้วแบบสั่นไปสั่นมากระเด็นกระจายทั้งครัวครัวเละไปหมดเลย ใกล้และนิดเดียว อีกนิดนึงเสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ต่อไปนะเราก็ทำการทาเนยให้ทั่วกระทะที่กำลังร้อนๆเลยนะเพื่อนๆทาเข้าไปทาเข้าไปให้ทั่วๆเลย เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปทำไข่เจียว เราก็ตั้งกระทะร้อนๆแล้วนะ ที่ทาเนยลงไปปุ๊บ เราก็เทไข่ลงไปเลยที่เราผสมเมื่อกี้นะเพื่อนๆ ลงไปแล้วเราก็เอาตะเกียบคนแบบนี้เลย คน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 นะมันก็จะขยุกขยุยอยู่ข้างในนั้นนะ นี่เสร็จหลังจากนั้นเราก็พลิก ไข่มาครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับไปอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็กระดกกระทะโชะ โบ๊ะ บะ เบะ เบะ โอ้โห เชฟมือทองชัดๆ เพื่อนๆดูสิ นี่ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากันว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในคลิปนี้ก็คือ ไข่เจียวชีสนั่นเอ
You're a master chef!
ง ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ